สวัสดีเหล่าเทรนเนอร์ผู้มีความเชื่อมั่นทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่า หรือว่าหน้าใหม่ วันนี้คุณเชื่อมั่นกันหรือยัง และขอให้ความเชื่อมั่นนำทางคุณไป
あなたもみんなに
สำหรับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ จะมาว่ากันด้วยเรื่องการสืบทอด
不要だと言っても放り込んできて。
สืบต้ม สืบย่าง
本当に
สืบผัด สืบนึ่ง
強引。
หรือแม้กระทั่งการสืบอบ เริ่ม การสืบทอด ความหมายของเกมนี้จะเป็นเจตนารมณ์ ความมุ่งมั่น ความเชื่อมั่น เจตจำนง แต่จะไม่ใช่การสืบทอดทางพันธุกรรมหรือ ดี เอ็น เอ อันนี้สำคัญมาก ไม่งั้นมันจะขัดกับเพศของตัวละครในเกม โดยการสืบทอดนั้น เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับน้องม้า ให้สามารถแข็งแกร่งได้มากยิ่งขึ้น ยิ่งตัวสืบทอดเรายอดเยี่ยมมากเท่าใด ก็จะยิ่งทำให้น้องม้าของเราแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก โดยการที่เราจะสามารถบอกได้ว่าตัวสืบทอดของเราตัวไหนดี หรือไม่ดีนั้น เราสามารถตัดสินได้จาก factor หลักๆสี่สี หนึ่ง สีฟ้า สอง สีชมพู สาม สีเขียว และ สี่ สีขาว การสืบทอดหลักของน้องม้าเราสามารถแบ่งออกเป็นสี่ factor หลักๆดังนี้ หนึ่ง factor สีฟ้า การสืบทอดส่วนนี้จะสามารถส่งต่อ status หลักให้กับน้องม้าที่เรากำลังจะเล่นได้ อาทิเช่น Speed Power Stamina โดย factor นี้จะบวกค่า status หลักให้เราโดยตรง และสำหรับในเซิร์ฟเวอร์ เจ พี นั้นยังสามารถปลด cap status หลักให้เกินค่ามาตรฐานของโหมดได้อีกด้วย status ส่วนนี้จะมีความสำคัญอย่างมากในช่วงแรกๆ อย่างในโหมด ยู อาร์ เอ อาร์ โอ Haru ที่การ์ดยังไม่สามารถดัน status ที่สูงได้หลายค่า ซึ่ง status นี้จะช่วยให้เราสามารถปั๊มค่า stat พื้นฐาน ให้เหมาะสมกับสนามต่างๆได้ง่ายยิ่งขึ้น ดังนั้นพวกตัวสืบทอดเก้าดาว status ต่างๆ จึงค่อนข้างเนื้อหอมมากในยุคแรก สอง factor สีชมพู ในส่วนของการสืบทอด factor สีชมพูนั้น จะสามารถส่งต่อความถนัดต่างๆของน้องม้าได้ อาทิเช่น พื้นสนาม แผนการวิ่ง และระยะสนาม ในส่วนของ factor นี้ค่อนข้างสำคัญมากสำหรับการปั้นน้องม้าที่ใช้แข่ง เพราะสามารถทำให้น้องม้าของเราปรับความถนัดให้สูงขึ้นได้ ทำให้น้องม้าของเรานั้นจากที่ไม่สามารถวิ่งสนามนั้นๆได้ เช่น ความถนัดพื้นหญ้าเป็น D สามารถเป็น A ได้ ค่าความถนัด A กับ D แตกต่างกันยังไงนั้น ดูได้ที่คลิปก่อนหน้าอธิบายไว้คร่าวๆแล้ว และที่สำคัญ factor นี้ยังมีพลังลับที่สามารถทำให้น้องม้าของเราเปลี่ยนแปลงค่าความถนัดให้ถึงระดับ S ได้โดยที่ค่าความถนัด S นั้นจะเพิ่มค่า status ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราสามารถปลด limiter ให้น้องม้าของเราแข็งแกร่งขึ้นกว่าปกติได้นั่นเอง สาม factor สีเขียว factor นี้นั้นจะเป็นการสืบทอดท่าไม้ตายหรือ ulti ของน้องม้ารุ่นก่อนหน้าได้ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ Global อาจจะยังไม่เห็นผลของ factor นี้ เพราะโหมดที่เล่นอาจจะไม่มี skill point พอที่จะอัพ ทำให้อาจจะสืบทอดแค่ในส่วนของ ulti ตัวสำคัญเพียงหนึ่งถึงสอง skill แต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั้น น้องม้าที่สืบทอดท่าไม้ตายสำคัญสำคัญของรุ่นก่อนมานั้น จะมีความแข็งแกร่งโดยรวมมากกว่าน้องม้าที่สืบทอด ulti มาน้อยกว่า เพราะว่า ulti ของน้องม้าบางคนนั้นสามารถตัดสินผลการแพ้ชนะได้เลยทีเดียว ดังนั้น factor นี้ในยุคหลังๆ จะมีความสำคัญแทบจะเป็นอันดับต้นๆในการคัดเลือกรุ่นก่อนในการทำตัวสืบทอด สี่ factor สีขาว การสืบทอด factor นี้จะสามารถส่งต่อ skill ต่างๆ และ factor พิเศษเฉพาะสนามที่ตัวสืบทอดของเราเอาชนะมาได้ ซึ่ง factor พิเศษประจำสนามบางอันสามารถบวกค่า status เราได้ อย่างเช่น ยู อาร์ เอ อาร์ โอ Haru และ เอส สองพัน อีกทั้ง factor บางอันยังให้ skill พิเศษอีกด้วย นั่นหมายความว่าหากเราอยากได้ skill บางอันที่น้องม้าของเราไม่มี เราสามารถส่งต่อจากรุ่นก่อนได้ ผ่านทางการสืบทอด ที่สำคัญคือ factor สีขาวนี้มีความแตกต่างกับอีกสาม factor ก่อนหน้า โดยนัยยะสำคัญคือ factor นี้ไม่ได้สืบทอดมาแค่อันเดียว แต่สามารถสืบทอดออกมาได้จำนวนมาก ยิ่งเรามี factor ขาวนี้มากเท่าไหร่ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับ skill ต่างๆมากยิ่งขึ้น และนั่นจะยิ่งทำให้น้องม้าของเรามี skill สำคัญ skill ที่ราคาถูก และมีจำนวนมากนั่นเอง ต่อมาคือระบบการสืบทอด ระบบการสืบทอดนั้นจะแบ่งออกเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวา โดยที่ทั้งสองฝั่งจะแบ่งออกเป็นสองรุ่นเหมือนๆกัน นั่นคือรุ่นปัจจุบันและรุ่นก่อนหน้า โดยความสำคัญหลักๆ คือตัวรุ่นปัจจุบันนั้นจะสืบทอด factor สีเขียวให้ทันทีแบบไร้เงื่อนไข ในขณะที่รุ่นก่อนหน้านั้นจะมีโอกาสที่จะได้รับเฉพาะในการสืบทอดครั้งที่สองและสามระหว่างการเล่นเท่านั้น เพราะฉะนั้นรุ่นปัจจุบันสองฝั่งนั้นจึงควรเป็นน้องม้าที่มี ulti สำคัญที่จะนำไปใช้นั่นเอง โอเคทุกคน วิธีทำตัวสืบทอดนะ ก่อนอื่น เราเข้ามาที่เว็บนี้ก่อนเลย อ่า อุมะ ทู นี่เลือกอันนี้เลยนะ อันแรกเลย จากนั้นให้เรามาดูตรงนี้ นี่นะนี่นะ เห็นไหม กดเข้ามาเลย จากนั้นก็ให้เราเลือกตัวที่เราจะเล่นก่อน ชอบตัวไหน นี่ ตาม list นี้เลย สมมุติว่าเราชอบโอกุริแคป เอาเราอยากเล่นโอกุริแคป เราจะทำตัวสืบทอดให้โอกุริแคป จิ้มโอกุริแคป จากนั้นพอมาหน้านี้แล้วให้มาตรงนี้ แท็บที่สาม กด อ่า ทีนี้ ก็จะขึ้นพวกแผนผังความสัมพันธ์ละ ตรงนี้คือ ตัวสืบทอดฝั่งซ้าย ตรงนี้คือ ตัวสืบทอดฝั่งขวา ตรงนี้คือรุ่นก่อนหน้าสองตัว และตรงนี้คือค่าความสัมพันธ์ โดยค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันสามระดับ อย่างแรกเลยถ้ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมเนี่ยคือแย่ โอกาสส่งต่อ skill และ factor ต่างๆเนี่ยจะต่ำ อย่างที่สองเลย คือวงกลม อันเนี้ยโอกาสส่งต่อ skill และ factor ต่างๆจะอยู่ในระดับกลาง และสุดท้ายถ้าเกิดว่ามันขึ้นวงซ้อนเป็นสองวงเนี่ย คือโอกาสดีเยี่ยม ทีนี้ไอ้ดีเยี่ยมเนี่ย โอกาสส่งต่อ skill และ factor ต่างๆเนี่ยจะอยู่ในระดับสูงเลย เวลาสืบทอดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สองเนี่ยโอกาสที่ skill มันจะออกมาเยอะเนี่ยสูงมาก หรือตลอดจนกระทั่งการสืบทอดพวกความถนัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น A ไป S ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ เราหาผังความสัมพันธ์เนี่ย เราจะทำยังไงให้ค่าความสัมพันธ์มันขึ้นสูงๆ ให้เราดูตรงนี้ อ่า นี่ ตรงเนี้ยจะมีบอกค่าความสัมพันธ์เลย โดยที่ค่าความสัมพันธ์ที่เยอะที่สุดเนี่ยจะขึ้นมาเป็นคนแรก ให้เราเลือกเลย ให้เราเลือกรุ่นปัจจุบันก่อนสองคน รุ่นปัจจุบันสองคนเนี่ยก็คือตรงนี้กับตรงนี้ โดยดูจากค่าความสัมพันธ์ก่อนนะ เป็นแบบเป็นเบสเลย เป็นอ่า common เลย นี่วอดก้า ค่าความสัมพันธ์อยู่ที่สามสิบสาม นี่ ค่าความสัมพันธ์จะขึ้นมาละ สามสิบสาม เนี่ยยังเป็นแบบแย่นะ สามเหลี่ยมเนี่ยสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเนี่ยจะแย่ แล้วก็ มาดูตัวปัจจุบันฝั่งขวา เอาใครดี มันจะซ้ำกันไม่ได้นะ งั้นก็เอาความสัมพันธ์ที่เยอะๆหน่อย อันดับสองอย่างเช่นกราฟอ่ะ เราได้ตัวปัจจุบันฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาแล้ว ทีนี้เรามาเลือกรุ่นก่อนหน้า อ่ะ นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าความสัมพันธ์ขึ้นมาละ วงกลมแบบนี้คือระดับปานกลางนะ โอเค ไปต่อ ทีนี้ให้เรามาเลือกรุ่นก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวซ้ำกันก็ได้นะ ในฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาให้เราเลือกเลย ใครค่าความสัมพันธ์เยอะๆ แล้วใน ไอ ดี ของเราน่ะ มันมีอย่างเช่นตัวที่น่าจะมีกันทุกคนตอนเซิร์ฟเปิดก็คือสกาเลตมา อ่ะ รูปไม่ขึ้น ได้สกาเลตแล้วก็ไปรุ่นก่อนของฝั่งขวาด้วย อ่า นี่ใส่ไปเลยสกาเลตสองตัว แบบเนี้ยจะเล่นง่าย เวลาเราทำรุ่นก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้รุ่นก่อนเป็นตัวที่เหมือนกันสองตัวอย่างเงี้ย มันจะเล่นง่าย แล้วต่อไปอ่ะ ตัวรุ่นก่อนอีกตัวหนึ่งเอาใครดี เอลตัวสองดาว อ่ะ เอลแล้วกัน สังเกตดูว่าค่าความสัมพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้ผังเนี้ยค่าความสัมพันธ์เดิมๆเนี่ยคือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนั่นก็คือ วงกลมซ้อนกันอันนี้คือระดับดีเยี่ยมนะถ้าเกิดว่า เราใช้ผังแบบเนี้ยความสัมพันธ์ของเราขึ้นเป็นวงกลมซ้อนกันเนี่ยโอกาสที่เราจะสืบออกพวก skill พวก factor หรือพวกความถนัดเนี่ยมันจะออกมีโอกาสออกเยอะมาก ซึ่งอยู่ในระดับสูงเลย ทีนี้พอเราได้ผังแล้วใช่ไหมเราจะสามารถมองเห็นภาพรวมได้ถ้าเกิดว่าเราทำผังอย่างนี้เราจะรู้ว่าลำดับแรกเราต้องเล่นตัวอะไรลำดับสองเราเล่นตัวอะไรและก็ลำดับสามเราจะไปเล่นตัวอะไร ลำดับแรกเลยถ้าจะทำตัวสืบทอดเนี่ยให้เราทำรุ่นก่อน รุ่นก่อนเป็นอันดับแรกนั่นก็คือ ดูตามผังของเรานะ นี่รุ่นก่อนของเราคือสกาเลต กับเอลคอนดอร์พาซาให้เราไปปั้นสกาเลตกับเอลคอนดอร์พาซาก่อนโอเค Global โหมดแรกมันเป็น ยู อาร์ เอ เนาะ ไปเล่นใน ยู อาร์ เอ กันอ่านี่ได้ละสกาเลต อ่ะตรงนี้เราใส่อะไรไปก็ได้ เพราะว่าตอนเราทำรุ่นก่อนเนี่ยเราจะยังไม่มีพวก ตัวสืบ ที่เราทำมาเนี่ยมันยังไม่มีเพราะฉะนั้นใส่อะไรไปก็ได้เป็นตัวรุ่นก่อน ก็กดไปเลยลำไปเลย อ่ะลำไปก่อน ตรงขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานหน่อยนะทุกคนทีนี้ factor จากข้อสี่เนี่ยที่อธิบายไปก่อนหน้าก็คือ factor สีขาวพวก factor สีขาวเนี่ยไม่มั่นใจว่า เซิร์ฟ global มันจะมีหรือเปล่านะไอ้พวก factor สีขาวประจำสนาม หามาได้ยังไงนี่จากการแข่ง อย่างเช่นสนามสำคัญสำคัญอย่างเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยนี่แหละจะมี factor สีขาวให้เรา โดยเรายิ่งแข่งเยอะ โอกาสที่ factor สีขาวของสนามเนี่ยก็จะยิ่งออกเยอะสมมุติอ่า factor ของ เอส สองพัน ถ้าจำไม่ผิดนะ factor เอส สองพัน เนี่ยเราต้องแข่งสามสนามนี้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องแข่งปีเดียวกันก็ได้ สมมุติว่าปีสองนี่เราแข่งตรงนี้แล้วก็ สองสนามนี้ให้เราไป mark ไว้ที่ปีสาม อันนี้ กับอันนี้ โดยที่ถ้าเกิดว่า เราอยากได้ Factor เอส สองพัน เนี่ยในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะ เราแข่งสนามนี้ กับสนามนี้แล้วก็สนามนี้ถ้าเราแข่งครบสามสนามนี้ตอนที่เราปั้นตัวสืบของเราจบเนี่ยมันจะมีโอกาสออก factor สีขาวพิเศษนั่นคือ factor เอส สองพัน อ่ะ mark ไว้ ทีนี้ก็เล่นไปตามปกติเลย แต่ว่าในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้มันจะสบายหน่อยเพราะว่า มันมี bot สามารถปล่อย bot ได้ ตัดมาตอนที่เรา เล่นเสร็จแล้วทีนี้ เรามาอัพ skill ก่อนอื่นเลยดูพวกนี้ skill พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็น factor skill สีขาวได้หมดเลยนะแต่ว่าโอกาสออกจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นี่ ทางโค้งทางตรง ประตู อ่า นี่เดี๋ยวอัพก่อน นะให้เรารู้ไว้ว่า เนี่ย skill พวกเนี้ยสามารถเป็น factor สีขาวได้หมดเลย แต่ว่า โอ๊ย ผิดสาย แต่ว่าโอกาสออกจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สุ่มออกเหมือนกัน อ่า skill ที่เราอัพทั้งหมดนี่ แต่เหมือนกับว่าโหมด ยู อาร์ เอ skill มันจะได้น้อยเนาะ งั้นเบิ้ลวงไปแล้วกัน อืม อ่ะ ประมาณนี้ อ่า ทีนี้ตอนจบฝึกเนี่ย รู้สึกว่าใน Global ไม่มั่นใจว่า Global เขาจะเอาแพ็ครีสืบล็อกสืบมาหรือเปล่านะ ถ้าในกรณีที่ใน Global ไม่มีรีสืบกับล็อกสืบเนี่ย ในเกมก็จะมี choice ให้เลือกแค่อันนี้ ก็คือการฝึกเสร็จ อ่า อันนี้จะเป็นหน้า อ่า ตอนนั้นมันยังไม่มีเนาะ มันยังไม่มี skill Evo เลือกไม่อัพไปก่อน อ่า ตอนนี้แหละจะเป็นหน้า skill ขาว พวก skill factor ของเราละ มาดูว่า นี่ อะ factor พิเศษออกมาด้วย นี่ เอส สองพัน เอส สองพัน ที่ผมบอกไปอ่าก่อนหน้านั้นก็คือต้องลงสามสนามไอ้นั้นไว้ จะมีโอกาสออก factor พิเศษประจำสนามนี่ ตัวอย่างคือแบบนี้เลย เอส สองพัน เป็น factor ขาว อันนี้จะสุ่ม stat ให้เรานะ สุ่ม stat แบบบวก stat ดิบๆให้เราเลย แต่จะสุ่มว่าจะบวกอะไร แล้วก็ factor สีฟ้านี่ จะบวก stat หลัก pure ๆให้เรา factor สีชมพูจะเป็นพวกประเภทแผนสนาม ส่วน factor สีเขียวที่ออกมาเนี่ย จะเป็นประเภท ulti ulti ที่เราจะสืบทอดไปให้ตัวที่เราจะเล่น อ่า นี่เสร็จละ หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราพอใจไหม เราพอใจแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่พอใจ เรากลับไปทำใหม่ จนกว่าเราจะได้ skill สืบทอดที่เราพอใจ ในกรณีที่เราพอใจแล้ว กดมา แล้วเราก็ mark เอาไว้ การลืมนะ การหาไม่เจอ mark เอาไว้เลย อาจจะเป็น mark อะไรก็ได้ ตามที่เราถนัดนะแล้วกัน โอเค เราได้ตัวรุ่นก่อนมาตัวหนึ่งละ ส่วน skill จะเป็นประมาณนี้ skill ที่จะสืบทอด ทีนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปทำตัวรุ่นก่อน ในผังนี้ก็คือเอลเอลคอนโดพาซาเดี๋ยวเราจะไปทำเอลคอนโดพาซาอีกตัวหนึ่งไป ลุยเลย โอเคทุกคน ตัดมาที่ตอนที่เราทำรุ่นก่อนตัวที่สอง อันนี้เสร็จแล้วนะ มาเดี๋ยวเรามาอัพ skill เพื่อที่พวก skill พวกนี้จะแปลงไปเป็น factor ขาวต่างๆ skill นี้สำคัญนะทุกคน อี วาย เอ Stamina เนี่ย สามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้เลย เดี๋ยวมาลองดู factor กัน ว่าจะได้อะไรมั่งฮึบอ่ะ ทีนี้สมมุติว่าเราพอใจกับตัวนี้แล้ว อ่าตะกี้เราลืม mark เนาะ ปึ๊บ mark เอาไว้โอเค ทีนี้พอเราได้ตัวรุ่นก่อนสองตัวเนี่ยก็คือฝั่งนี้ เราสามารถเอาไปทำตัวรุ่นปัจจุบันได้เลย ทีนี้ตัวปัจจุบันของเรานี่เราจะใช้ Glass Wonder กับวอดก้าเนาะ เราก็ไปทำตัวรุ่นปัจจุบัน เอาวอดก้าก่อนละกัน โดยที่เราใช้ตัวสืบทอดเนี่ยให้เป็นรุ่นก่อน รุ่นก่อนสองตัวที่เราทำเอาไว้ก่อนหน้านั้น ตะกี้ mark เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็อ่านี่ ตัวนี้ แล้วก็ อีกตัวคือ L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  อยู่นี่ อ่า นี่เรา mark เอาไว้ ตัวนี้ อ่า นี่ จะเสร็จไปละผังหนึ่งก็คือฝั่งหนึ่ง ฝั่งของทางด้านซ้าย ถ้าเกิดว่าเราปั้นวอดก้าเสร็จ เราก็จะได้ละนี่เป็นผังแบบนี้ ตัวสืบทอดของผังฝั่งซ้าย โอเคทุกคนตัดมาที่ตอนที่เราปั้นตัวปัจจุบันเสร็จแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไป up skill กัน อันนี้ factor ประจำโหมดออกนะ เป็น factor ประจำโหมดของ ยู อาร์ เอ เป็น factor ที่ ให้ stat เรา speed กับ stamina มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เหมือนจะไม่ค่อยสวย ถ้าเกิดว่าเรายังไม่พอใจเนี่ย ให้เราไปทำใหม่นะ อันเนี้ยค่อนข้างแย่เลย เพราะว่า factor สีฟ้าเนี่ยออกเป็นกล้ามหนึ่งดาว factor สีชมพูเป็นสนามไม้สองดาว แล้วก็ factor สีเขียวหนึ่งดาว อันเนี้ยถ้าเกิดว่า factor สีเขียวหนึ่งดาวเนี่ย ตอนเราสืบทอด ulti จากรุ่นปัจจุบันไปให้ตัวที่เราเล่น ราคามันจะแพงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ point ได้มั้ง ถ้าหนึ่งดาวนะ แพงมาก เพราะฉะนั้นสมมุตินะ สมมุติว่าเราไปเล่นใหม่ แล้วก็สุ่มมาใหม่ โอ้ไม่ต่างกันเลย ในเซิร์ฟ Global ไม่รู้นะ ว่ารีสืบเนี่ยมีหรือเปล่า แต่ว่าในเซิร์ฟ เจ พี เนี่ยจะสามารถรีได้ แล้วก็สามารถล็อกได้ด้วยในระดับหนึ่ง โอเค สมมุติ สมมุติว่าเราพอใจ อ่า factor ที่มันออกมาละ สีฟ้า ชมพู เขียว แล้วก็ factor ขาว หากว่าเราพอใจละ เราก็ทำขั้นตอนเดิมเลย save ไว้ อ่า อ่ะ ทีนี้ อันนี้ก็คือเราทำตัวสืบทอดของฝั่งด้านซ้ายเสร็จละ เหมือนไหม เหมือนในรูปไหม มีวอดก้า เป็นตัวปัจจุบัน แล้วก็ตัวรุ่นก่อน มีสกาเลต กับเอลคอนดอร์พาซา อ่า โอเค ฝั่งซ้ายเราทำเสร็จละ ขั้นต่อไปก็ไปทำฝั่งขวาต่อ ต่อไปเราจะมาทำด้านฝั่งขวากัน ตะกี้ฝั่งซ้ายเราเสร็จแล้วเนาะ เป็นของวอดก้า ต่อไปฝั่งขวาเราจะใช้ Glass Wonder แล้วก็เหมือนเดิม ใช้ตัวรุ่นก่อนเหมือนกัน จะได้ทำง่ายๆ ก็คือสกาเลตตรงนี้ แล้วก็เอลคอนดอร์พาซาตรงนี้ เพื่อที่จะทำอีกฝั่งหนึ่ง อ่า ไปเลย โอเคทุกคน ตัดภาพมาตอนที่เราปั้นตัวฝั่งขวาเสร็จแล้วนะ up skill ที่เราอยากได้ factor ขาว อัพไปเลย นี่ skill สำคัญของดี อ่ะ ไป มา มาลุ้นกัน ปึ๊บ สวยไหม เป็นไฟนะ เป็นค่าคอนโจ คอนโจหนึ่งดาว แผนแทรกสองดาว แล้วก็ ulti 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 หนึ่งดาว ทีนี้ทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะ ใช่ว่าเวลาเราเล่นเสร็จมาตัวหนึ่งแล้ว ตัวสืบของเรามันจะสวยนะ เนี่ยมันจะสภาพมันจะเป็นประมาณเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่มีรีสืบ ไม่มีล็อกสืบ ไม่มีรีสืบ ถ้าเกิดว่าไม่เราไม่พอใจไปเล่นใหม่ ทำเหมือนเดิม ใช้ตัวอ่าตัวสืบก่อนหน้าเหมือนเดิม แล้วก็ในกรณีที่เราเล่นใหม่แล้วเราก็สุ่มใหม่ อันนี้ให้สมมุติว่าเราเล่นมาใหม่นะ แล้วเราสุ่มใหม่ ก็ยังไม่ค่อยสวยนะ factor สีฟ้ากับสีชมพูยังไม่ค่อยสวย โดยที่ยุคแรกๆอ่ะ ยุคแรกๆ factor สีฟ้าเนี่ยมีผลกระทบมากเลย ถ้าเกิดว่า factor สีฟ้าสามดาวเนี่ยมันจะให้ status เราเยอะมาก ลองดูสิ รอบสามเป็นไง โอ้ยังเน่าอยู่ รอบสุดท้าย โอ้โห น้ำตาจะไหล แต่ factor สีขาวเยอะพอสมควรนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ กรณีที่ เราไปเล่นใหม่จนเราพอใจละว่า อ่ะ เราเอาตัวนี้แหละ ตัวเนี้ย เราพอใจกับ factor ที่มันออกมาละ ก็ทำเหมือนเดิม save เอาไว้ อ่า ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ เราทำตัวก่อนหน้าเสร็จแล้ว เราทำตัวปัจจุบันเสร็จแล้ว ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา ทีนี้ step สุดท้ายละ เราก็เอาไอ้ตัวพวกนั้นนั่นแหละ ที่เราทำเสร็จ เพื่อที่จะมาเล่นตัวที่เราอยากเล่น ในเคสนี้คือเราตั้งเป้าไว้ว่าจะเล่นโอกุริเนาะ นี่ หยิบโอกุริมา อ่า ฝั่งซ้าย วอดก้า ฝั่งขวา เอล เอ้ย ไม่ใช่ กลาสสิ อ่า เหมือนยัง เหมือนในรูปหรือยัง นี่ ตัวปัจจุบันฝั่งซ้ายเป็นวอดก้า ตัวปัจจุบันของฝั่งขวาเป็น Glass Wonder แล้วก็ตัวก่อน ตัวก่อนหน้านี่จะเป็น สกาเลตกับเอลคอนโดพาซา อ่า แต่ไอคอนมันจะไม่เหมือนในเว็บนะ ไอคอนจะต่างกันหน่อยๆ แต่ว่าโดยรวมละ ภาพเหมือนกันละ factor สีฟ้าเนี่ย มันจะส่งผลต่อ stat เราก็คือตรงนี้ เห็นไหม นี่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  มันจะบวก status ให้เราแบบนี้ นี่แหละ คือหน้าที่ของ factor สีฟ้า ยิ่งดาวยิ่งสูง มันจะบวก stat ให้เราเยอะขึ้น นี่นะ factor สีฟ้า จะเพิ่มตรงนี้ นี่ไอ้พวกนี้ นี่นี่นี่จะเห็นไหม เห็นเลขตรงนี้ไหม นี่แหละคือหน้าที่ของ factor สีฟ้า ซึ่งหน้าที่ที่สองของ factor สีฟ้าเนี่ย มันจะมีผล จำไม่ได้ว่า patch ไหนแต่ในในเซิร์ฟเวอร์ของญี่ปุ่น factor สีฟ้าเนี่ยจะทำให้ cap ของ status เราเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปอีกนี่อย่างกรณีนี้ อ่าเดิมๆนะถ้าเกิดว่าเดิมๆนะไม่มี ค่า status มันจะ cap อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ถ้าเกิดว่า factor สีฟ้าของเราเนี่ยมีในค่านั้นๆเนี่ยเห็นไหมมันจะปลด cap ให้เราปกติ หนึ่งพันสี่ร้อย กลายเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง อะไรประมาณนี้นี่คือวิธีการปลด cap แล้วก็หน้าที่ของพวก factor factor สีชมพูก็คือ สมมุตินะตอนที่เราสืบทอดครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองถ้าเกิดว่าไอ้ factor สีชมพูแบบนี้เด้งมันก็จะทำให้ค่าความถนัดของพื้นหญ้าเราเด้งเป็น S ได้เลยนะจาก A ขึ้นเป็น S อ่านี่คือหน้าที่ของ factor สีชมพู สมมุติว่า factor อันนี้เด้ง แผนวิ่งนำของเราก็จะเป็น S อ่านี่ในกรณีที่ factor แบบนี้เด้งเห็นไหมแผนจาก A มันจะขึ้นเป็น S โดยเดิมๆของกราฟเนี่ยมันเป็น A แต่พอ factor อันนี้เด้งปุ๊บแผนจะกลายเป็น S ทันทีเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ อ่ะนี่ สมมุติว่า factor อันเนี้ย ของสนามกลางเนี่ยเด้งมันจะทำให้สนามกลางจาก A ขึ้นเป็น S ถ้าเกิดว่าเป็น factor ของสนามไมล์เราทำอันนี้เป็นสนามไมล์มาเนาะ factor สนามไมล์จาก A เนี่ยมันก็จะทำให้ความถนัดขึ้นเป็น S ได้ถ้า factor แบบนี้มันเด้งนะถ้าเป็นสนามไมล์ความถนัดของไมล์ก็จะเด้งถ้าเกิดว่าเป็นสนามกลางนี่ความถนัดสนามกลางก็จะเด้งอ่ะประมาณนี้ เหมือนยังเหมือนแล้วเนาะ อ่ะนี่แหละอันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลของการทำตัวสืบทอดมีประมาณนี้เนาะแล้วก็ หลังจากนี้ก็คือไปเล่นตามสบายเลยขั้นตอนสุดท้ายทำตัวสืบทอดเสร็จเรียบร้อยก็นั่งเล่นตามสบายเลย อ่าข้อมูลของการสืบทอดก็มันจะมีลงลึกแบบยิบย่อยอะไรกว่านี้เยอะมากเลยแต่ว่าของคลิปนี้เราเอาข้อมูลแบบคร่าวๆก่อนเนาะเผื่อว่าคนที่รอเซิร์ฟ global จะมาเล่นแล้วก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะการสืบทอดนี่มันต้องทำยังไงอ่าคลิปนี้บอกหมดตั้งแต่วิธีแรกจนถึงวิธีสุดท้ายจบ